การสร้างบุญ ก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างศีล ก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างสมาธิ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ทำไมจึงสำคัญ เพราะว่าทั้งสามประการนี้ เป็นสิ่งที่พัฒนาบุคคล เพราะว่าคนที่ขาด ทั้งสามประการนี้แล้ว เขายังอยู่ในฐานะที่ต่ำ แต่ถ้าหากว่าเขาเริ่ม มาทำบุญกุศล อย่างน้อยที่สุดเสียสละทรัพย์หรืออย่างเสียสละช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น แผ่เมตตาแก่คนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าการบริจาคทาน การบริจาคทานนี่คือการเสียสละ การเสียสละนี่คือแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมของบุคคล ผู้ที่มีคุณธรรม เรามองเห็นผู้ที่เสียสละให้แก่เราคือพ่อแม่ พ่อแม่นั้นเสียสละให้แก่ลูกหลานอย่างเต็มที่นั่นก็คือการให้ทาน หรือว่าครูบาอาจารย์ แนะนำสั่งสอนคำสอนต่างๆให้แก่เรานั้นก็คือการให้ทาน การให้ทานนั้นก็เรียกว่าธรรมทาน